Stock of the day นะครับวันนี้มาคุยกันกับหุ้นที่นักวิเคราะห์เราเลือกมาพูดคุยกันนะฮะ วันนี้อยู่กับคุณธีรวุฒิ กานต์นิภากุลครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ของบล.ดาโอครับพี่จุ้งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเลือกกันกุลมาคุยกันนะฮะเห็นข้อดีอะไรมีอะไรเป็นที่น่าสังเกตบ้าง
คือจริงๆมันก็เริ่มมาจากที่ว่ามีน่าจะคง ผู้ชมรายการ SET Zooom in หรือมั้ง
ครับ
ถามเข้ามาให้พี่มาแนะนำตัวนี้ไว้3เดือนที่แล้วบาท 60เอ๊ะ
อืม
มันผ่านมา3เดือนแล้วพี่ไม่มาอัปเดตหน่อยเหรอมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็โอเค
<laughs> โอเค
แล้วก็มาพูดให้เขาฟัง <laughs> ก็คงเห็นว่ามันขึ้นมานะตอนนั้นมาสักบาท60กว่าๆแล้วขึ้นมา 2บาทก็คนก็
ได้ อืม ครับ
ถือต่อดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เลยหยิบมาเล่านะครับจริงๆ ก็ มีเรื่องอัปเดตนิดหน่อยด้วยเผื่อว่าก็มี potential อะไรที่ดีขึ้นจากรอบที่แล้วด้วยกันนะครับ
ครับ โอเคงั้นมาอัปเดตความคืบหน้ากันหน่อยที่บอกว่ามี potential มีอะไรเนี่ยนะครับเป็นเรื่องอะไรยังไงบ้างฮะ
คือตอนนั้นเนี่ย เข้าใจว่าเรามาบอกว่าเขามีเนี่ยเมกะวัตต์ที่ commit แล้วเนี่ย growth ขึ้นมาเนี่ยจากปัจจุบันที่ถืออยู่ประมาณสัก600ขึ้นไปเป็นบวกเพิ่มอีก
ครับ
700-800 นะครับปัจจุบันเนี่ยก็ไอ้ส่วนนั้น confirm แล้วก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเขาเรียกเฟสหนึ่งนะในมุมของเขาเนี่ยอีก800กว่าเมกะวัตต์เนี่ยที่จะขึ้นมา
ฮะ
จากเดิมที่มัน600ขึ้นมาเป็น2เขามีส่วนที่ได้มาเพิ่มตอนนี้ที่
อืม
เขาเรียกว่าอยู่ในคิวแรกที่ได้อนุมัติแล้วแต่ยังไม่ไปเซ็น PPA นะ
ครับ
แต่ก็เหมือนจะได้ละ319เมกะวัตต์ตรงนี้
อา
ก็จะทำให้จากเป้าหมายเดิม 1,200 กว่าๆเนี่ยบวกขึ้นมาก็จะเกินละนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ความมั่นคงของการเติบโตของ
ครับ
ตัว PPA หรือสัญญาซื้อขายไฟในมือเนี่ยมันสูงขึ้นอีกนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางบริษัทก็ไปออกอัปเดตแหละก็บอกว่าเขาจะตั้งเป้าจาก
อืม
1,200 ที่บวกบวกบวกเพิ่มยังไม่ส่วน 2.1 เนี่ยให้ได้ 2,000 เมกนะก็ดูมีเขาเรียกว่า มีความทะเยอทะยานดีว่าจะเติบโตในเชิงเมกะวัตต์
ครับ ครับ
ก็ทำให้ มองภาพบริษัทเนี่ยยังมี growth potential ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย
อืม
ก็ไปเขาเรียกว่าไป เป็นคู่สัญญาหรือเป็น joint venture นะอันนี้กับอันนี้ กับกัฟ
เกาใช่ไหมเออใช่
ก็คือไปร่วมลงทุนกับกัฟใช่ก็ทำให้
อืม
คนที่อยู่ตัวเล็กๆในอุตสาหกรรมนะ
อืม
โรงไฟฟ้าเนี่ยไปจับคนที่ใหญ่มากๆ
ครับ
ก็ดูมีอะไรที่มัน น่าสนใจว่าให้คนที่ใหญ่ระดับกัฟเนี่ยมาจับมือกันกุล
ครับ
ก็คงมองเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีศักยภาพอะไรบางอย่าง นะครับซึ่งก็สะท้อนสิ่งที่ จริงๆตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณกันกุลตอนนี้เป็นลูกสาวนะครับ
ครับอืม
ก็แปลว่าบริษัทเนี่ยน่าจะมีของอะไรบางอย่างที่เขามองว่ามัน
อืม
มาร่วมทุนกัน
อืมๆ
ในโปรเจกต์ที่กันกุลเป็นเจ้าของแชร์ให้กับเนี่ยโอเคในแง่ในเชิงหลักการเนี่ย
ครับ
กันกุลก็ประหยัดได้เงินถูกไหมเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปลงทุนไอ้สิ่งไอ้พันกว่าเมกะวัตต์ที่890
ครับ
800กว่าเมกะวัตต์ที่ค้างอยู่เนี่ย ไม่ต้องไปเพิ่ม DE มากเกินไปคือจังหวะ DE มันจะไม่พุ่งเพราะว่าเกาเข้ามาแชร์ไปครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับก็ทำให้ การเป้าหมายที่จะไป 2,000 เมกเนี่ย มันไม่แบกหนี้มากเกินไป
อะฮะ
นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอะไรที่มันแบกหนี้มากๆที่คนก็ไม่ได้บอกว่ามันดีเสมอไปนะถึงแม้จะเป็นธุรกิจโรงไฟฟ้าเพราะมันก็มีตามมาด้วยความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยบ้างแล้วก็
ครับ
IRR ของโปรเจกต์อาจจะไม่สูงนะครับแล้วก็ข้อดีของกันกุลคือเข้าไปโปรเจกต์ลมค่อนข้างเยอะซึ่งลมเนี่ย
อืม
ถ้าเทียบกับลมกับแดดนะถึงแม้ว่าลมเนี่ยจะลงทุนมากกว่าแดด เกือบเท่าตัว
ครับ
แต่ว่าในแง่ของการ dispatch หรือว่าการผลิตไฟ generate ชั่วโมงการทำงานเนี่ย
อืม
ลมมันได้จนถึงเกือบ30ก็ได้ขึ้นอยู่ว่าลมมันมาไม่มา
อา
นะครับแต่แดดเนี่ยเต็มที่ยังไงมันก็อยู่16
ครับ
17 18% ของชั่วโมงการทำงานทั้งวันเนี่ย
ครับ
ที่มัน generate ไฟได้นะฮะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ลมโดยศักยภาพ IRR มันจะสูงกว่าแดด นะเพราะฉะนั้นไปทางลมเนี่ยก็ถือเป็นประโยชน์ซึ่งกันกุลก็มี
อืม
portion ของการเป็นลมเนี่ยสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้
อา
ดูแล้วเนี่ย บริษัทเนี้ยน่าจะตอบโจทย์อะไรบางอย่างนะแล้วก็สิ่งอีกอันหนึ่งที่งานก็คือกันกุลเขาเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างด้วย
อะฮะใช่
งาน EPC เกี่ยวกับไฟฟ้าระบบ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเจ้าใหญ่นะคือไฟฟ้าระบบเนี่ยมันมีตั้งแต่ สายส่งจัดจำหน่าย
อืม
จัดจำหน่ายคือ 23 kV อะไรอ่ะจนถึง100กว่า เป็นสายส่งที่เห็นภาพตามต่างจังหวัดใหญ่ๆซึ่งยิ่งขึ้นไประบบสายส่งเนี่ย
ครับ
เขาเรียก transmission line ตรงนั้นเนี่ยคนที่รับทำพวก เขาเรียกอะไรนะ substation
อืม
ลืมชื่อ <laughs> substation เนี่ย
ครับ
มีคนทำได้ไม่กี่คนในเมืองไทย
อืม
5-6 คนเพราะเนี้ยโปรเจกต์พวกเนี้ยก็จะได้งานกลุ่มเนี้ยก็คงจะเอื้อกับทั้งกับเพราะเขาก็มีโปรเจกต์ในมือเยอะก็อาจจะเอากันกุลเนี่ยมาช่วยรับงานต่อ
ครับ อืม ครับ
นะครับกันกุลก็ไม่ต้องหาลูกค้าเพิ่มก็ทำงานที่จอย
ครับ
JV กับ GULF ด้วยแล้วก็งาน Infrastructure เองซึ่ง
อืม
ในงานกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มจะเติบโตด้วยนะเพราะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐเนี่ยที่จะออกในรอบถัดไปเนี่ยก็มีกลุ่มนี้ที่เป็นเป้าหมายอยู่พอสมควร
ครับ อืมครับ
เพราะนั้นดูรวมๆก็คือคำตอบก็คือ outlook บริษัทเนี่ยยังดีเหมือนเดิมแล้วก็ดูเหมือนจะดีเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
จากการที่มี partner เป็น
อืม
GULF เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม ครับ งั้นอ่ะถามคำถามเดิมผมเชื่อว่ารอบที่แล้วเราก็คุยกันประมาณนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับคือนักลงทุนก็คงสงสัยแล้วคือใครตามกันกุลมาเขาก็เก่งมาแต่ไหนแต่ไรเก่งมาตั้งโอ้เป็นหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ธุรกิจเขาก็ค่อนข้างชัด commit อะไรต่างๆมันก็เติบโตได้แต่ทำไมในเชิง valuation มันตลาดไม่ค่อยให้ราคากับเขาอะมันเพราะอะไรเหรอครับ
ไม่สะท้อน อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Market นะคือเดี๋ยวเปิดดูกราฟอีกนิดนึงจะได้เห็นภาพคือบางคนก็ทักตอนนั้นเรามาเนี่ยบาท60แถวนี้ใช่ไหม
<chuckles> อาๆอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะมา2
ตอนเนี้ย
บาทแล้ว
ขึ้นมาแล้ว2 บาทแต่คนก็บอกว่าไอ้เนี่ยเป้าเรานะวิเคราะห์ให้5
เออ
บาท
เออใช่
ถูกไหมแต่จริงๆไอ้ 5 บาท
upside บานเลย อืม
เราก็พูดคำเดิมว่าไอ้5 บาทนั้นเนี่ยมันมีบางอย่างที่เช่น มันเป็น sum of the parts
ครับ
คือมีธุรกิจโรงไฟฟ้าที่ประเมินไว้3 บาทกว่า
ครับ
ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างบาท50อะไรเงี้ยแต่จริงๆพอมาดูราคาหุ้นเอ๊ะมันเป็นอะไรของมันเนาะลงมายาวนานมากแล้ว
อืม อืม ใช่
ก็ คิดว่าส่วนหนึ่งนะ ก็ต้องยอมรับในช่วงที่มันลงตอนนี้ตลาดหุ้นไทยโดนหมด หุ้นตัวนี้มี
ครับ
NVDR ถือหุ้นเยอะ
ครับ
หลายคนก็บอกมี robot trade เข้ามาหมุนวนหุ้นซัดไปซัดมาอะไรเงี้ย
อืม
จนมันก็เขาเรียกนักลงทุนก็ติดหุ้นแล้วกัน
อืม
คือคนอาจจะติดหุ้นเยอะ
ครับ
ติดหุ้นจนแบบไม่มีแรงซื้อใหม่สมมติถ้าเราไปดูเขาเรียกว่ารูปหมายไพ่นี่นะให้มันเห็นภาพ
อา น่วมไปหมดอะพูดง่ายๆ
จะเห็นว่าถ้าจากโซนเนี่ยคนติดหุ้นไว้เต็มมาเลยเอาว่าเนี่ย
อืม
ที่ลงมา2 บาทกว่าเนี่ยแรงซื้อมันมีอยู่นิดเดียวเอง
ครับ
นะคนค้าอยู่ 3-4 บาทเต็มไปหมดว่าเนี่ยการบอกว่าเวลามันเลยขึ้นยากตรงที่ว่าไม่มีเม็ดเงินใหม่มาซื้อ
อืม
หุ้นตัวนี้หุ้นมันก็เลยขึ้นยาก
ครับ
ก็ต้องอาศัยคนที่มีกำลังทรัพย์ทยอยมาสะสมหุ้นมันก็ต้องใช้เวลาในการซับไว้
ครับ
คือพูดง่ายๆแล้วก็ยังไม่ใช่เป็นหุ้นสถาบัน
อืม อืม
ความหมายคือหุ้นสถาบันคือแรงซื้ออาจจะเป็นรายย่อยแล้วก็นักเก็งกำไรถูกไหมสถาบันอาจจะไม่เยอะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
เวลา รายย่อยติดก็ไม่มีเงินรายย่อยเพราะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยถ้ามันเริ่มขึ้นจริงเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีเม็ดเงินจากสถาบันเนี่ย
อืม
กลับเข้ามาซื้อได้ตอนนั้นน่ะถึงจะเป็นจังหวะที่ หุ้นอาจจะขึ้นจริงจัง
ครับ
ก็ต้องโชว์ performance นิดนึงพูดง่ายๆก็ไอ้สิ่งที่เขา commit ตรงเนี้ยว่าจะมา 2,000 เนี่ยแล้วมันมีนัยยะว่ามันเติมเติมเติมมาได้เร็วๆจริงๆภายใน 5-6 ปีนี้เนี่ย ทำได้ตามคาดก็จะมีเงินสถาบันมาให้ซื้อตอนนั้นราคาอาจจะสะท้อน valuation ที่บอกว่า5 บาทเนี่ยได้เร็วขึ้น
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เห็นข้อเสียอะไรของเขาชัดๆเนี่ย หุ้นแบบนี้มันควรจะเป็นโอกาส ครั้งใหญ่ของเราเลยสิ
ถูกผมก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่นะ
อืม
ยังคิดว่าอย่างที่ตอนวันแรกที่เอามาแนะนำก็มองว่ามันแปลกไหมมันเหลือบาทกว่าเอง
อืม
ทั้งที่ การเติบโตเนี่ยมัน commit ด้วยนะ
ครับ
จากตอนนั้นสิมี600แล้ว commit ไปเป็น 1,200 มันก็เห็นอยู่แล้วพันกว่า
ครับ
1,100 กว่า
อืม
มันก็เห็นอยู่แล้วมันมีโตแน่ๆงาน EPC เนี่ย งาน EPC ก็มีเยอะเตรียมโปรเจกต์รัฐเนี่ยเข้าประมูลหลายโปรเจกต์เลยทั้ง งาน substation งาน เคเบิลใต้น้ำเอ้ยอันเนี้ยมีเต็มไปหมดปีนึง 5-6 หมื่นล้านเนี่ยเขาเรียก
ฮะ
market size ของ revenue มันก็หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าแล้วตัวเนี้ย ผมรู้จักมาเป็น 20 ปีแล้วคือผมไม่ทำ
ครับ
IPO ด้วย
ครับ
ผมทำมาตั้งแต่ตอนเขาเป็นบริษัทหุ้นๆเลยแล้วกัน
อืม
วันเสาร์ที่ผ่านมาวิ่งสวนลุมก็เจอเงินคุณ ยังทักคุยกันอยู่เลยว่าหุ้นเฮียเป็นไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกมันไม่มีอะไรผิดนะเขาบอกเขายังยืนยันว่า
อืม ครับ
ก็เป็นบริษัทที่มีการเติบโตแต่โอเคแหละคนมันติดหุ้นอยู่คนมันติดหุ้นสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ฮะ
มันก็ต้องใช้เวลาให้ growth ค่อยๆ contribute นะครับก็ผมคิดว่า
ครับ
ในแง่ของนักลงทุนเนี่ยถ้าเราเจอหุ้นที่มีอยู่ข้างล่าง แล้วค่อยๆฟื้นตัวเนี่ยสิ่งที่ต้องฝึกก็คือฝึก
ครับ
การวาง position ของ portfolio ว่า
อืม
หุ้นลักษณะเนี่ยถือ long term
ครับ
ถ้าเราไปถือเราเป็นหุ้นไซส์ไม่ได้ใหญ่มากถูกไหม
อืม
คุณไป all in 100% ในหุ้นอย่างเงี้ยคุณก็จะเจอภาวะ
เครียดเนาะ
เมื่อไหร่มันจะขึ้นวะเมื่อไหร่มันจะขึ้นอะไรเงี้ยมันจะอึดอัดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัด
เออ ใช่
portfolio ให้มี manage ว่าหุ้นที่เป็น growth long term เนี่ยมีเลเวลหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีหุ้น trading อยู่เลเวลหนึ่งมันก็จะทำให้เราผ่านพ้นการถือหุ้นลักษณะนี้ได้วันที่มันเริ่มออกดอกออกผลเนี่ยซึ่ง
อา อา
ทุกอย่างมันมีเวลาแหละคงมีเวลาแต่มันเพื่อมันออกดอกเราก็จะ enjoy หุ้นอย่างลักษณะนี้ขึ้นมาแต่ถ้าระยะสั้นเราไปคาดหวังว่าพี่ขึ้นมา2บาทแล้วมันต้องไป3บาททันทีสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม อืม แต่เวลาแบบนี้คนก็มักจะแบบเฮ้ยหรือว่าเราไม่รู้มันอาจจะมีความเสี่ยงอะไรอย่างงี้แบบนี้มันเป็นไปได้ไหม
ไม่รู้อะไรอยู่หรือเปล่า ก็มีความเป็นไปได้อันนึงที่เป็น character ของหุ้นที่พึ่งพิง PPA จากภาครัฐก็คือหนึ่ง
ครับ
ไอ้สัญญา PPA เนี่ยมันจะถูกแก้ไขหรือเปล่าอย่างตอนนี้ที่มีปัญหาของเมืองไทยคือพวกโซล่า
ครับ ครับ
โดยเฉพาะโซล่าลอยน้ำเนี่ย
อืม
ราคาที่ได้เนี่ยมันสูง ราคาประมูลที่ได้กันเนี่ยมันสูงกว่าความต้องการของภาครัฐที่อยากจะเห็นต่ำกว่านี้
อืม
แต่โชคดีของเขาตัวกันกุลเนี่ยได้ลมเยอะกว่า
ครับ
ลมเนี่ยราคาที่รัฐพอใจเนี่ยกับราคาที่ชนะประมูลมาปรากฏว่าราคาที่ชนะประมูลมันต่ำกว่าราคาที่รัฐพอใจเพราะฝั่งลมก็เลยรีบเซ็นสัญญาได้ก่อนเพราะว่าต้นทุนที่ไฟฟ้าที่มาจากลมเนี่ยมันถูกกว่าเป้าหมายของภาครัฐละสิ่งที่มีปัญหาอยู่ในทุกวันนี้ก็คือเรื่องของแดดกับโซล่าซึ่ง
ครับ
เขาเห็นว่าปัจจุบันต้นทุนแผงมันลงมาเรื่อยๆนะ
อืม
ราคาที่คุณประมูลเนี่ยมันดูสูงกว่า cost energy ของการสร้างโซล่านิดหน่อยเพราะมันก็เลยอยู่ในขอบที่การเจรจาซึ่งมันคนไม่มา
ครับ
classify ว่าตัวนี้มีลมเยอะมีแดดเยอะเขาหมายว่าถ้า renewable อย่างกันกุลหรือใครทั้งหลายเนี่ยคุณก็ต้องโดนหมด
อืม
นะครับอีกเรื่องนึงที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงของกันกุลก็คือเขามีลมสัญญาเก่าซึ่งเป็น adder เนี่ยจะหมดภายใน 2-3 ปีเนี่ย
ครับ
อยู่อีกก้อนหนึ่งคนก็กลัวว่าจะเหมือน BCPG ที่พอหมด adder ปุ๊บกันอะไรมันหวบซึ่งทาง
อ๋อ
เรียกว่า management เขาก็เห็นความ concern เรื่องนี้นะเขาก็ไปทำให้ดูแล้วถ้าหมดตรงนี้ไปเนี่ย มันก็ไม่ตกนะในแง่ของ EBITDA
อืม
มันยัง maintain ใน 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันขึ้นด้วยเพราะว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา
ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ confirm ว่าสิ่งที่ตลาด concern ว่าบริษัทนี้จะไม่มี growth เลยเพราะว่า
อืม
adder มันจะหมดจากลมเนี่ยมันมีพอรวมๆไปแล้วเนี่ย มันก็ยังไปได้อยู่แล้วมันดูใน projection เนี่ยค่อนข้าง aggressive นะ
ครับ
ผมดูก็คือโตเกือบเท่าตัวจากปัจจุบันนี้จาก 3,000 กว่า ขึ้นไปเป้าหมาย 7,000 กว่า EBITDA เติบโตมันก็ไปหุ้นเติบโตแต่ว่านี่คือสิ่งที่เขา
อืม ครับ
project ให้เรา
ครับ
ในแง่ของ investor หรือนักลงทุนอย่างพวกผมเนี่ยก็ต้องดูว่า
อืม อืม
ไอ้สิ่งเนี้ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งเราก็ในสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าใน3ปีเนี่ยมันขนาดไม่มีความเสี่ยงมาก
ครับ ครับ
ในปีที่29ถึง30เนี่ยอันนี้คงต้องไปรอดูว่าทำได้ตามเป้าหรือเปล่า
อืม โตปีละ11%กว่านี่ก็หาไม่ง่ายแล้วนะในตลาดบ้านเรานะ
ก็ดี ใช่
อืม
ใช่แต่เนื่องจากเป็นหุ้นขนาดเล็กแล้วกันนะผมว่าคนก็อาจจะมองว่า
ครับ
commitment เนี่ยพวกนี้มันเปลี่ยนหรือเปล่า
อ๋อ
แต่จริงหุ้นไม่ว่าเล็กหุ้นเล็กหุ้นใหญ่นะถามผมในตลาดอยู่มานานมันเปลี่ยนได้หมด
โอเค มันก็เปลี่ยนได้หมดแหละ เออ อืมใช่
ขึ้นอยู่วันนั้นเนี่ย มันอยู่ที่เรานักลงทุน
อืม ครับ
เรารู้ตัวทันหรือเปล่าว่าไอ้สิ่งที่เขา commit มามันไม่ commit แล้ว
อืม
นะจุดนั้นน่ะไม่ใช่ว่ามาฟังไอ้คนนี้พูดมาเอ้ยไม่ 11% ก็เชื่อไปเลยไม่เคยมาถามยังมีท่านที่โชคดีนะที่เขาทักผมมาเนี่ยเขาคงดูเลยกัน
<chuckles>
<laughs> ที่มันเปลี่ยนไหมอย่างเงี้ยดีมาทักบ่อยๆว่าเราก็ไม่ได้ดูมาแล้ว3เดือนดูไหมมันเปลี่ยนไปแบบอย่างเงี้ยผมว่าเป็น
อา ครับ โอเค อาดี
good investor ที่ทักเข้ามากันอย่างนี้บอกเฮ้ยพี่มันเปลี่ยนไหมเนี่ย
ครับ อืม
เพราะว่าสิ่งที่เราบอกว่าอันเนี้ยมันอีก3เดือน6เดือนมันอาจจะไม่ commit แล้วก็ได้หรือมันอาจจะมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนนอกเหนือตอนที่เราพูดตอนนี้
อืม
สมมตินี่แหละคือนั่งตัวอย่างนักลงทุนที่ดีมากเลยที่มาทัก
ครับ ครับ
ว่าเอ้ยพี่มันเปลี่ยนไหม
อืม งั้นตัวไหนพี่แนะนำเราพี่จดไว้หน่อยนะเผื่อสถานการณ์เปลี่ยนพี่ต้องมาอัปเดตให้เราด้วยอย่าเพิ่งทิ้งพวกเรา
โดนทักมาแล้วสะดุ้งเหมือนกันเนาะ
<chuckles> โอเค
<laughs> ยังดีว่ามันขึ้นนะถ้าเขาทักไอ้ตัวที่มันลงมานี่ก็น่า
เออ ครับ
คงน่าจ่อยเหมือนกันนะ
อืมแต่เรายังให้เป้าหมาย5บาทเหมือนเดิมไม่ยังไม่เปลี่ยนไม่เพิ่มไม่ลด
ใช่ใช่จริงๆอย่างที่วันนั้นเราพูดไว้เกริ่นหนึ่งก็คือไอ้ตัวหนึ่งที่อันนั้นที่เราอาจจะเฟ้อๆไปนิดนึงคือเรื่องธุรกิจ EPC แล้วกันเพราะเขาให้ PE ตั้ง30เท่าเนี่ย
ครับ ครับครับ
ถ้าตรงเนี้ยหายไปครึ่งนึงก็เหลือมัน75ตังค์
อืม
บวกโรงไฟฟ้าอีก3บาทกว่า ก็เหลือไม่ถึง5บาทละตรงเนี้ยแต่จริงๆผมเชื่อว่า
อืม แต่มันก็ยัง อืม
เราก็ discount ไปอีกอะ ในมุมมองผมนะเอาว่าถ้าขั้นถึง3บาทได้นี่ก็ถือว่าเป็น
อาครับ ใช่
milestone อันแรกที่มองก่อน
อืมครับ
เพราะตอนนั้นคิดในใจวันที่มาเนี่ยก็คิดว่า1เท่าจากวันที่พูดก็คือประมาณบาท60ขึ้นมาวัน3บาทกว่านะ
อืม
ได้สักเท่าหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนั้นน่ะถ้ามาถึง3บาทจริงเนี่ย
ครับ
ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงกันนะครับเพราะนั้นพี่ที่ดูอยู่นะก็สบายใจได้ยังเหมือนเดิมอยู่แต่เดี๋ยววันถ้า3 บาทพี่ก็ทักผมมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอเค อา ครับ <chuckles> โอเคได้หรือใครอยากเจอก็ไปวิ่งสวนลุมบ่อยๆเผื่อเจอทั้งผู้บริหารทั้งนักวิเคราะห์เลย <chuckles> โอเค วันนี้ขอบคุณพี่จุ้งนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคขอบคุณนะครับ